อันยอง เอาจุมามาจ้า วันนี้นะจ๊ะ นี่เลย ราชินีหนึ่ง หลังจากที่ชาวเน็ตได้มาคอมเมนต์ที่ช่องกูว่า อืม ผมแตกนะ ผมแตกนะ ชาวเน็ตชาวเน็ตทำยังไงถึงแตกอะทำไมกูถึงไม่แตกเลยงงมาก ใครมีเทคนิคอะไรช่วยบอกกูหน่อย งงไม่ไหว อ่ะ เดี๋ยววันนี้มาลองนี่ กับไอ้เต้าราชินี จะลองแล้วนะ วันนี้จะว้าวหรือไม่ว้าว จะแตกไม่แตกยังไง ช่วยเป็นกำลังใจให้อาจุมาด้วยนะจ๊ะ เปิดเพลงเพื่ออรรถรสหนึ่ง เริ่มเลยละกัน เหมือนเดิมจ้ะ เบ็ดเราต่ำสุด <laughs> อีกแล้ว ต่ำสุดที่หนึ่งบาทไปเลยจ้ะ อ่ะ เริ่ม อืม บงค่ะ โอ้ เข้าแล้วสามบาท Scatter อยากจะได้ scatter กับชาวบ้านบ้าง โอ้ย มันต้อง scatter อะไร เอาโว้ก็ได้อยู่ ต้องมีเหลาสองเหลาขึ้นไป ถ้ากูลองปรับเป็นเบสสองบาท ไม่แตกเลย อ่ะมาหนึ่งบาทจ้า scatter สามอีจอกได้แค่สอง เอาอ๋อต้องสี่เว้ย ซึ่งกูได้แค่สามจ้ะ เอ๊ะ กูงงมาก กูปรับมาบาทหนึ่งแล้วนะ อืม เนี่ย เท่าที่กูสังเกตก็คือ พอกูปรับเบ็ดลงเนี่ย กูก็แตก อ่า แต่ก็ยังได้ไม่ถึงบาท โอ้ เฮ้ย สามบาทอยู่ งงมากท่านผู้ชม ก็มีชาวเน็ตมาคอมเมนต์ก็บอกว่า เออ เบ็ดสองบาทผมแตกเป็นพันเลยนะ ซึ่งกูสองบาทกูก็ไม่ได้จ้ะ ทำไมวะ วันนี้ไม่ใช่วันของกูหรอ ว้าว โอเค ท่านผู้ชมอย่าลืม มาติดตาม คลิปของพวกเราชาวแก๊งเกาหลีด้วยนะจ๊ะ เราลงคลิปทุกวัน แต่ตอนนี้ช่วยกูก่อน <laughs> เออ ไปเยอะแล้วนะ ไม่ใช่เล่นๆแล้วนะ นี่เค scatter ต้องสี่ อืม คิดหนัก ลงไปเยอะมากเลย นี่ก็ เล่นประมาณเที่ยงนะ ทำไม กูก็งงว่า เอ๊ะ เขาบอกให้เล่นเวลาประมาณนี้ใช่ปะ หรือยังไง เอา มันจะมากเกินไปแล้วนะราชินีไม่คิดจะแจกกูหน่อยหรอ ไม่ถึงบาท <gasps> อีกหนึ่งเถอะ กูขอ scatter free spin จ้ะ free spin จ้ะ เริ่มเลย ไป ขอลีลานิดนึง ยังไง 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 เข้าหน่อยไหม free spin ต้องเข้าหน่อยไหม คูณสองไปแล้วจ้า ว้าว ว้าว คูณสาม โอเค ก็อยู่ระดับ สองสามบาทอะไรงี้ คูณห้าเถอะ ว้าว คูณห้ามาแล้วจ้ะ เฮ้ย ก็ไม่ได้ไก่กา อ๋อคุณหกไปแล้ว คุณเจ็ดเวอร์เวอร์ คุณแปด เอาสิครับท่าน คุณเก้าจ้ะ ส่วนของไฮ เพิ่งแตกอี เล่นมาตั้งนาน ปรบมือปรบมือ น้ำเงินจ้าน้ำเงินจ้ายี่สิบสี่บาทจ้าอุ้ยสี่สิบกว่าบาท ว้าว คูณสิบเอ็ดว้าวว้าวอีห้าสิบบาทแล้ว ช็อก ช็อกมาก ช็อกมาก มึงแตกเป็นร้อยแล้ว เอ๊ะเดี๋ยว มันจะมากเกินไปแล้วนะ เบ็ดหนึ่งบาท เบ็ดหนึ่งบาทกับท่านผู้ชม เอาสิราชินีแจกกูแล้วราชินีปังเวอร์เวอร์เกินปุยมุย อุ้ยน้ำตาจะไหลจริงๆนะ super mega หรอกูอ่านไม่ออกอ่านว่าอะไร รับรางวัลไปเลยจ้ะ เอ้า ยังหมุนอีกเหรอ หนึ่งร้อยแปดบาทหนึ่งร้อยสิบแปดบาทกับเบ็ดหนึ่งบาทของเรา รับรางวัลกรุบกรีบ เฮ้ย วันนี้ลงแหละวันนี้ลงแหละท่านผู้ชม บวกแล้วโว้ย โอ้ย เครียดมาตั้งนาน ยังไงดีอะควรไปต่อหรือพอแค่นี้ คิดว่าแตกแล้วควรหยุดปะ <laughs> เพราะว่า บาดเจ็บมาเยอะ เดี๋ยวเอาไว้ เราไปแตกกันเกมหน้าดีกว่า สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่มาคอมเมนต์มากดไลค์กดแชร์ให้กับเรา แล้วก็มาบอกสุดเรากรุบกริบใดๆ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเราด้วยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟัง และร่วมเป็นกำลังใจให้กับช่องเกาหลีตีสล็อตของพวกเรา โอเค บ๊ายบาย แค่นี้แหละ บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย